สวัสดีค่ะ ช่วงนี้หน้ามะม่วงหาวมะนาวโห่กำลังออกลูกนะคะ เราเคยต้มน้ำดื่มมาหลายสูตรแล้ว ลองดูสูตรของเรานะคะ สูตรนี้เราใส่น้ำตาล น้ำตาลที่เราใส่เป็นน้ำตาลอะไร เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สูตรนี้มันจะหอมมากๆเลยค่ะ น้ำตาลที่เราใส่นี้ไม่ใช่น้ำตาลทรายธรรมดาทั่วๆไปนะคะ แต่มันจะเป็นน้ำตาลทรายอีกประเภทหนึ่งซึ่งใส่มาแล้วมันหอมมาก และสูตรนี้ไม่มียางค่ะและที่สำคัญก็ไม่ต้องแคะเม็ด ไม่ต้องผ่าเม็ดด้วยนะคะ
อันนี้เก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่มาเลยนะคะ ลูกดำๆแบบนี้เราเก็บมาทั้งหมด1กิโลนะคะ หลังจากเก็บมาเรียบร้อยพอแล้วเราก็นำไปล้างน้ำค่ะ นำภาชนะมานะคะ ของเราเป็นกระทะ ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำนี่ใส่ลงไป 1,500 ml ถึง 2,000 นะคะ อันนี้อยู่ที่ใครชอบความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน แต่ของเรานี่ใส่ลงไป 1,500 ml นะคะ คือต้องการความเข้มข้น น้ำมันจะได้เข้มๆนะคะ เสร็จแล้วนำมาตั้งไฟค่ะ ช่วงรอน้ำเดือดนะคะ เราก็ไปทำขั้นตอนอื่นกันต่อ เตรียมถุงใบใหญ่ๆมานะคะ เสร็จแล้วมะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่ถุงเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ เราจะไม่ใส่หมด ค่อยๆใส่ทีละน้อย ถุงนี้ของเราประมาณครึ่งกิโลนะคะ เสร็จแล้วทุบค่ะ ทุบให้แตก เราจะค่อยๆเท ค่อยๆทุบแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือเราก็ใส่ถุงเหมือนเดิม ทุบต่อไป ทุบจนกว่าจะหมดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราทุบเมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปต้มต่อเลยค่ะ พอเดือดแบบนี้แล้วปล่อยให้เดือดไปประมาณ 7-8 นาทีนะคะ หรือบางคนอาจจะต้มถึง10 นาทีก็ได้ เพื่อที่ต้องการเคี่ยวให้เนื้อมะม่วงหาวมะนาวโห่นั้นมันออกมาเยอะๆ เวลาเคี่ยวก็เบาไฟนิดนึงนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก ถ้าไฟแรงมากเกินไปจะทำให้น้ำมันแห้งนะคะ พอเราเคี่ยวจนครบเวลา 7-8 นาทีเสร็จแล้ว มันเคี่ยวจนเนื้อมะม่วงหาวมะนาวโห่ออกมาแล้ว แค่นี้เราก็พอนะคะ เคี่ยวต่อไปนานน้ำมันจะงวด ต่อไปค่ะน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงมันจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะน้ำตาลทรายแดงเตรียมมา400 กรัมนะคะเพราะว่าบางคนชอบหวานมากหวานน้อยแต่ของเรานี่หวานปานกลางนะคะถ้าใครชอบหวานน้อยกว่านี้ก็ลดลงได้ของเรานี่400 กรัมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้ละลายนะคะไม่ต้องนำไปต้มใหม่ คนจนละลายจนน้ำตาลทรายละลายหมดนะคะเราก็ทิ้งเอาไว้ให้เย็นค่ะ
พอเย็นเสร็จแล้วเราก็บรรจุใส่ขวดนะคะจะเป็นขวดเล็กๆก็ได้ขวดใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะคะเวลาดื่มจะได้ดื่มเย็นๆอันนี้แล้วแต่ค่ะอันนี้มันเป็นรสชาติที่อร่อยมากหอมกลิ่นหอมของมะม่วงหาวมะนาวโห่ผสมกับกลิ่นหอมของน้ำตาลทรายแดงมันจะหอมมากแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะสูตรนี้ไปทำทานดูเลยค่ะรับรองว่าท่านทานแล้วท่านจะติดใจนะคะ นอกจากวิธีนี้แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะคะบางคนนะคะแบ่งบางส่วนเอามาใส่แช่ช่องฟิตคือใส่ถาดน้ำแข็งนะคะเพราะว่าที่บ้านเราจะมีถาดใส่น้ำแข็งอยู่นะคะก็เอาน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะใส่ถาดน้ำแข็งแช่ช่องฟิตมันก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้เลยนะคะหลังจากได้แข็งๆแบบนี้เสร็จแล้วเราก็แคะใส่แก้วนะคะแคะใส่แก้วเลยเราชอบเย็นมากน้อยแค่ไหนนะคะเราก็ใส่แก้วเยอะๆอันนี้เราใส่ไปครึ่งแก้วนะคะใส่ประมาณ 6-7 ก้อนนะคะ เพราะว่าเวลาทานมันจะเย็นชื่นใจนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะได้อรรถรสในการกินอีกแบบหนึ่งนะคะนอกจากน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราแช่เย็นไว้เราก็จะเอาแช่ฟรีซไว้เป็นก้อนน้ำแข็งแบบนี้มันก็จะหอมเย็นชื่นใจมากเลยนะคะถ้าใครชอบวิธีนี้ก็ลองไปทำทานดูเลยค่ะเราก็จะได้วิธีการดื่มที่มีอรรถรสอีกแบบหนึ่งถ้าชอบวิธีการนำเสนอของเราหรือว่าชอบไอเดียดีๆของเราฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อด้วยนะคะพบกับเมนูมะม่วงหาวมะนาวโห่กับเราในครั้งต่อไปค่ะ